พัฒนาแกนนำนะคะ คือเราจะทำกับผู้ใหญ่ก่อน ส่วนออย่างที่ฟังกลุ่มอื่นๆ ก็คือจะทำกับเด็กเลยนะคะ ค่ะ อยากรู้กันหรือยังคะว่าค่ายพัฒนาแกนนำของเราเนี่ยเราทำกันยังไงคะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมประหยัดพุทธจีบนะครับเป็นมาในนามของที่ปรึกษากลุ่มเด็กและเยาวชนคือลูกใหม่ทิวไผ่งามนะครับก็เป็นสภาเด็กและเยาวชนตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็น ราษฎรเต็มขั้นนะครับ <laughs> ทำงานหลายอย่าง ก็คือในส่วนของคืออยากจะเกริ่นให้ให้รู้ก่อนนะครับก็คือจริงๆแล้วในวันที่เรามาอบรมที่นนทบุรีนะครับจริงๆ ผมที่ได้มาก็คือมาในนามของ ของที่ปรึกษาสภานะครับแต่เป็นแค่แค่ที่ปรึกษาสภาในตำบลนะครับแต่ว่าได้โอกาสได้ได้มานะครับพอมาเสร็จแล้วเนี่ย ตัวแทนอบทเอ่ยหรือไม่หรือหรือแม้แต่สภาเด็กเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มานะครับก็คือประสานมาแล้วเขาจะมาแต่ไม่มา แล้วก็เลย ถามพี่ๆเขาก็บอกเออให้ให้เด็กมาได้แล้วแล้วกลุ่มผมเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งจริงๆผมทำแผนชุมชนมานะครับแล้วมันไปสะดุดตรงปัญหาของเด็ก ซึ่งตรงนั้นเราก็พยายามหากลไกทำอย่างไรที่จะทำให้ ให้เด็กเนี่ย ที่ที่กลุ่มที่ผมเรียกว่าแกะขาวในฝูงแกะดำเนี่ยให้มันเพิ่มแกะขาวขึ้นมา โดยเป็นกระบวนการที่ที่น่าสนใจที่อะไรเราก็พยายามหาโดย เบื้องต้นเราใช้กระบวนการกลุ่มในการละลายพฤติกรรมนะครับสี่ขั้นตอนหนึ่งการประเมินผลอะไรเงี้ยที่ที่เราผมเคย ทำตอนที่เรียนที่มหาลัยอะไรเงี้ยนะครับก็มาใช้แล้วก็พัฒนากลุ่มเด็กพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยครับเราใช้ชื่อพี่ไม้ไผ่กับน้องหน่อไม้อะไรเงี้ยนะครับก็ก็เป็นเอกลักษณ์ที่เราทำมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง เป็นการแสวงหาความองค์ความรู้ในการในกระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่ ก็เลย ซึ่งเด็กกลุ่มนี้นะครับพี่เลี้ยงกลุ่มนี้ก็คือสนใจอยู่ก็เลยให้เด็กสามคน โผล่เขาตามมาวันที่สองอะไรเงี้ยนะครับก็คือให้ให้มาร่วมในในนนทบุรีนั้นนะครับ พอมาแล้วสิ่งที่ที่เกิดขึ้นตรงนั้นก็คือว่าเราเราก็ได้อะไรที่แบบ ก็ปรึกษากันว่าอยากจะเอาตรงนี้ไปถ่ายทอดจะต้องจัดกับเด็กของเราให้ได้เพราะว่าเป็นสิ่งที่ที่เรามองดูแล้วมันโอเคมากๆนะครับก็ ก็เลยได้ ได้จะนำไปทำแต่พอจะนำไปทำเสร็จแล้วเนี่ย เรามองว่าเราสี่คนคงไม่ไม่ไหวแล้วก็มันเป็นเรื่องใหม่อะไรเงี้ยนะครับก็เลย เราเรามีกลุ่มพี่เลี้ยงคือคือพวกนี้จะจะกล้าในเรื่องของของค่ายอะไรอยู่แล้วทำให้แบบพี่เลี้ยงเหล่านี้ ก็น่าจะมีองค์ความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้น้องมามาเป็นเป็นเครือข่ายร่วมกันกับเราอะไรเงี้ยนะครับก็เลย ก็เลยคือคือเรามองว่าตรงนี้มันดีอะครับพอมันดีเสร็จแล้วเราจะทำยังไงให้มันให้มันเอาไปเกิดได้ก็คือจะต้องเอาไปแทรกในกิจกรรมพัฒนาเด็กเยาวชน ทุกๆอย่างนะครับก็เลยจะพัฒนากลุ่มพี่เลี้ยงขึ้นมา พอจะพัฒนาเนี่ยจะไปนั่งบอกแนะนำธรรมดาผมว่าคือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะผมตั้งแต่มาอบรมคือเรารู้สึกยังไงรู้สึกว่า มันไม่ใช่ของการเอารางวัลมาเป็นตัวล่ออะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่จะต้องให้เขาภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดึงสิ่งที่ที่มันขาดหายไปกลับคืนมาแล้วก็เป็นธรรมชาติของเขาเองนะครับตรงนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องละเอียดอ่อนในการในการทำนะครับ ตรงนี้จะเป็น <laughs> เป็นเอกสารนะครับเป็นเอกสารที่เราจะทำสรุป ก็คือ จะมีอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานกลุ่มเนาะ จริงๆเป็นกลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มทำธรรมชาติเป็นกลุ่มของหมู่บ้านประมาณ สองสาม หมู่บ้านตั้งกันขึ้นมาด้วยด้วยกระบวนการที่ผมอยากจะให้เขาทำโดยอยากทำอะไรก็บอกเราก็จะจัดให้ให้เขาทำอะไรเงี้ย จนเราได้รู้ว่าพื้นที่ของเด็กแล้วก็ กิจกรรมของเด็กค่อนข้างน้อยนะครับที่ที่ในในแง่บวกนะครับทำให้เขาเลือกที่จะไปทำอย่างอื่น ที่ที่มีกลุ่มทำอยู่นะครับ นี่เป็นตัวโครงการนะครับชื่อว่าค่ายพัฒนาแกนนำสภาเด็กและเยาวชนส่งเสริมคุณค่าชีวิตเด็กนะครับมีคณะกรรมการสภาเด็กและเยาวชนตำบลด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแกนนำ ของกลุ่มเด็กที่ที่จริงๆเกิดขึ้นมาแล้ว เพิ่งต้นปีห้าสี่นี้เองที่ มาเป็นสภานะครับเพิ่งมาเป็น เพราะว่าเขาเห็นเห็นผลงานของเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็จากที่ตรงนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของเราก็คือ เพื่อที่จะ สร้างแกนนำเหล่านี้ให้เขามีความตระหนักรู้คุณค่าในตัวของเขาเองอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สองเพื่อพัฒนาแกนนำให้มีทักษะในการจัดค่ายส่งเสริมคุณค่าชีวิตเด็กที่เราจะจัดในประมาณมีนา ปีหน้านะครับซึ่งจะเป็นเด็กกลุ่มเกือบร้อยอะนะครับ เราก็เลยไม่กล้าที่จะ มาลงทำเองเลยนะครับ แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์อันดีนะครับแล้วก็ ส่งเสริมให้แกนนำเด็กเยาวชนเกิดความรักหวงแหนและอยากพัฒนาชุมชนตนเองนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือแกนนำสภาเด็กเยาวชนตำบลไผ่สามสิบคนนะครับมีที่ปรึกษากลุ่มแล้วก็มีตัวแทนผู้ปกครองสิบคน เราจัดที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นค่ายนะครับสามวันสองคืนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วิธีการดำเนินงานนะครับก็คือ อ๋อช่วงอายุนะครับแกนนำสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยจะอยู่ประมาณสิบห้าปี ถึงยี่สิบห้าปีนะครับ สามสิบนะครับสามสิบคน ก็ วิธีการดำเนินงานนะครับก็คือเราก็จะ อันนี้เป็นกำหนดการนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนของสรุปผลเลยเนาะครับที่เราจัดแต่ละครั้งนะครับ ก็คือที่เราตรงนี้คือจริงๆด้วยด้วยรูปแบบของค่ายที่เรา เราเคยจัดเนี่ยเขาจะชอบที่จะออกไปนอกพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าจัดในพื้นที่ก็จะมีการประยุกต์ใช้ บริบทหรือว่าป่าชุมชนแล้วก็วิทยากรก็คือใช้ป่าชาวบ้านเอามามีส่วนร่วมในการจัดค่ายสร้างความสนุกสนานเฮฮานะครับ ตรงนั้นคือเราต้องการที่จะสร้างกลุ่มแกะขาวให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆกิจกรรมต้องน่าสนใจและมันฮาอยากจะเข้าร่วมทุกกลุ่มก็จะอยากเข้าร่วมอันนี้เป็นกลวิธีของการหลอกล่อกลุ่มเสี่ยงให้เขาเข้ามาร่วมกับเรา จะเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มจะดูดบุหรี่สูบสูบบุหรี่จะดื่มเหล้า อะไรสารพัดสารเพเป็นคนที่สังคมไม่ยอมรับแล้วแต่เราจะเปิดรับเสมอ ให้โอกาสเขาแต่ให้เขาเดินมาเองนะครับเราจะไม่บังคับ จะไม่ใช้จะไม่ไม่รวมกลุ่มโดยระบบโรงเรียนนะครับจะไม่ใช้ครูใช้คะแนนเป็นเกณฑ์ใครอยากมาก็มานะครับ ดังนั้นคือค่ายของเราทีนี้เนี่ย ฐานส่วนใหญ่เราก็จะเหมือนเหมือน เหมือนเหมือนลอกไปเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นค่ายพัฒนาแกนนำอะเนาะเหมือนเหมือนจะลอกไปแต่เราก็จะมีการปรับแล้วก็มันมีประเด็นบางอย่างที่ที่ผมมาที่นนท์แล้วผมรู้สึกว่าผมผมไม่ค่อยเข้าใจในตัวฐานผมก็จะไปปรับให้มันให้มัน เข้าใจได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ โดยตรงนี้คือต้องค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆคือมันต้องระวังมากๆคืออย่า อย่านำเสนอคือมันเหมือนกับละครทุกวันนี้ที่เราดูนะครับ ใช่อยู่มันมีแต่มันมีมันมีข้อคิดแต่ข้อคิดมันไปอยู่ตอนท้ายถ้าเด็กที่ไปดูแค่กลางๆแล้วเลิกไปเขาก็จะจำสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วก็ไปไปปรับใช้ซึ่งนั้นต้องต้องระวังให้มากก็คือพยายามจะไม่นำเสนอในสิ่งที่มันมันเลวร้ายหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ยากนะครับผมว่ามันยากมาก <laughs> คือเรื่องบางเรื่องมันต้องสะท้อนมาจากปัญหาที่ก็เออเจอนะครับ ก็ อ่าตัวนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการกลุ่มที่เราเคยใช้มานะครับก็คือ อ่า เป็นสี่ขั้นตอน ice breaking humanization creation brainstorming นะครับแล้วก็มีการประเมินผลทั้งสี่ขั้นตอนอยู่ตลอดเวลา ทุกสิบห้านาทีจะมีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวโครงการเนาะ ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่า ตัว น้องที่เขาเข้ามาอบรมที่นนทบุรีเนี่ยก็เป็นเป็นพี่เลี้ยงก็คือเป็นแกนนำสภาด้วยสามคน การที่เขาจะไปเป็นวิทยากรอบรมให้เพื่อนกันเองเนี่ยก็ดูดูแบบเหมือนกับ อาจจะไม่ครอบคลุมหรือว่าอาจจะจะไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าที่จะอะไรไม่น่านับถือไม่น่าเชื่อเชื่อถืออะไรเงี้ยอ่านะครับก็เลยก็เลยพอดีว่าเราเราเรามีการสร้างเครือข่ายอยู่ใน Facebook ของกลุ่มคุณค่าชีวิตเนี่ยนะครับก็จะมีประสานจากปทุมนายกนครนายกเราก็คุยกันอยู่ประจำนะครับก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันว่าเออมามาช่วยกันดีไหมมาช่วยกันออกแบบมาช่วยกันทำ ก็ก็ได้เชิญนครนายกหนึ่งคนปทุมธานีสองคนนะครับก็มามาร่วมเป็นวิทยากรร่วมกับเราแล้วก็ให้ให้พวกพวกเราเองที่ที่ที่มาอบรมในนนทบุรีนะครับคือผมมองว่าถ้าจะให้รู้และเข้าใจเรื่องนี้จริงๆต้องต้องผ่านแบบนี้เราก็เลยเอาแกนนำต้องมาผ่านแบบนี้นะครับ ในกิจกรรมวันแรกนะครับวันแรกก็คือจะเป็นช่วงประมาณบ่ายๆแล้วเพราะว่าวันที่สิบสองสิงหาถึง ถึงสิบสี่สิงหานะครับเป็นวันแม่พอดีว่าที่หมู่บ้านมีกิจกรรมวันแม่ช่วงเช้าด้วยนะครับมีฟังเทศน์แล้วก็เราก็เลยเอาฟังเทศน์นะไปกันมานั่งรอกันแล้วก็ขึ้นรถมาที่ค่ายโดยใช้รถโดยสารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เดินทางมาเลยนะครับฟรีครับ <laughs> เราไม่ต้องจ่ายตรงนั้น กระบวนการแรกนะครับในในเย็นวันนั้นนะครับก็คือเราก็ใช้เป็นกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับสร้างทักษะความคิดกล้าคิดกล้าแสดงออกคือการเป็นการละลายพฤติกรรมนั่นเองนะครับ ก็มีกิจกรรมใช้เพลงครับสวัสดีครับนะครับ ครับสวัสดีครับผมเป็นเด็กดีไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยครับก็มีท่าทางอะไรของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่รู้จักกันแล้วแล้วก็มันเหมือนกับเป็นกลุ่มที่ผ่านค่ายมาส่วนหนึ่งแล้วรู้จักกันแล้วช่ำชอง บางทีก็จะมีการแบบเหมือนกับ ล้อเลียนวิทยากรออกมาด้วยอะไรเงี้ยมาแสดงความไม่เคารพอะไรตรงนั้นออกมาทำให้แบบบางทีเราก็รู้สึกเอ้ยเราจะให้ความรู้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยมาปรับแผนว่าอ่าโอเคแล้วเราจะมีวิธีการอย่างก็ให้เขาเล่นกับเราสบายใจไปนี่แหละนะครับเล่นไปเลยให้เพียงพอจะทำอะไรก็ทำไปนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งวิทย